อ่ะกดเล่นๆไปฮะเพื่อหาอิริยา อัพดาว อึ๊บ <laughs> กดเล่นๆ <laughs> นี่แค่กดเล่นๆเอ้า
はじめまして。
ได้จิต้าเฉยเลย
あなたと一緒に空を冒険。
<laughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับมาวันนี้อยู่กับผมครับ Cat Order แล้วก็ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตรงนี้เป็นเกม Princess Connect ได้อีกเช่นเคยครับมาฮะวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการฟาร์มเม็ดเขียวกันบ้างครับผมหรือว่าเม็ดมานานั่นเองมาดูกันว่าเราฟาร์มจากด่านไหนได้บ้างแล้วคลิปนี้จะเหมาะสำหรับผู้ชมที่เป็นมือใหม่นะครับผมหรือว่ายังไม่ทราบข้อมูลแบบเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรประมาณนี้เนาะผมจะมาแนะนำหรือว่ามาเปิดเผยข้อมูลในเรื่องนี้ฮะสำหรับให้ทุกคนได้รู้นะครับผมแต่สำหรับใครที่รู้อยู่แล้วหรือว่ารับทราบอยู่แล้วก็ ติชมได้นะฮะหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนหรือว่าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ก่อนที่จะรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมยังไงวันนี้ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับไป let's go ก็ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะฮะว่าเม็ดมานาหรือว่าเม็ดเขียวนี่เป็นส่วนหนึ่งสำคัญในการ ในเกมนี้มากเลยฮะไม่ว่าจะใช้เป็นอัพตัวละคร อัพไอเทมแล้วก็เลื่อนขั้นตัวละครหรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานานะฮะเพราะว่ามันจำเป็นมากถ้าเกิดว่าผู้เล่นใหม่ๆอย่างเงี้ยมาอัพแล้วลืมว่าเม็ดเขียวนี่มันต้องใช้มันจำเป็นจริงๆฮะมันว่ามันจะขาดแคลนไปช่วงหนึ่งนั่นแหละเราก็มันไม่ถูกใจเราไงฮะบางทีทุกท่านอาจจะเพิ่งสายเติมไปเลยก็มันก็ได้ฮะเนี่ยฮะสายเติมแต่ว่ามันก็เสียตังค์ใช่ไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมพอเติมปุ๊บก็จะได้เม็ดเขียวมาเพิ่มอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าที่ผมจะแนะนำคือไม่ต้องเติมก็ได้ฮะแต่ขอแค่ขยันเล่นเอาก็คงจะได้หลายๆหลายอยู่แหละเขาใช้คำว่าหลายแหละเช่นของผมวันเนี้ย คือตอนแรกผมมีอยู่ประมาณ20กว่า M มาแล้วตรงเนี้ยผมก็ขอเรียกว่า M นะ ผมมีอยู่20กว่า M ผมอัพไปไม่กี่ตัวเองผมหมดไปเยอะนะเลเวลประมาณนี้เนาะ แล้วก็ของมันจะเริ่มเยอะตาม patch อัพมาใหม่ๆปุ๊บของเยอะมากฮะเนี่ยฮะเม็ดเขียวมันจำเป็นมากในการอัพไอเทมอัพดาวอัพค่าพลังอัพ skill เนี้ยมันจำเป็นมากฮะสำหรับมือใหม่จะค่อนข้างที่จะอัพไปเหอะเลยที่ไม่ค่อยระวังกันแต่จริงๆมันจำเป็นมากนะฮะแล้ววันนี้ผมจะมาบอกว่าเราควรจะหาจากดันไหนได้บ้างฮะมาอันดับแรกเลยฮะเนาะขอขึ้นเลยกันอันดับแรกก็คือจากหน้าล็อกอินนะฮะเหมือนปกติเลยฮะการล็อกอินแต่ละวันเนาะ
なんだかいい夢見てた気がする。
ว่าวันนี้ เราจะได้เป็น
君と一緒に。
ใบผจญภัยหรือว่าจะได้เป็นเพชรหรือว่าจะได้เป็น เม็ดมานาประมาณนี้เนาะแล้วก็
やっちまだったらいいな。
มาอยู่อย่างที่2ฮะอย่างที่2ที่เราสามารถรับได้เลยก็คือ guild house ฮะ guild house ของเราฮะของแต่ละคนต่างกันนะบางคน guild house อัพไปแล้วเลเวลก็สูงเหมือนกันอยู่ที่นี่เห็นไหมเม็ดมานารับไอเทม guild house นี่ของผมรับวันละหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน รับอยู่ที่1,200,000นะต่อวันนะ ต่อวัน1,200,000ยังไม่พอใช้เลยนะฮะค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนาะ
今頃平和に過ごせているかな。
โอเค ก็แต่ละคนก็อยู่ที่บ้านนะฮะบ้าน guild house ของแต่ละคนว่าอัพไปถึงไหนเนาะ โอเคผมก็รับไปเลยผมก็จะรับให้ดูอ่ะ guild house นะอันหนึ่งฮะ guild house นี่ อัพตามเลเวลนะฮะตอนนี้ผมเลเวล 80ก็
少しうとうとしてしまった。
guild house ผมก็จะอยู่ที่นี่เห็นไหม นี่ฮะ อัตราเครื่องผลิตมานาของผมอยู่ที่เลเวล ตามเลเวลเราก็เลเวล90เนาะ ผลิตเวลาที่ใช้15นาทีฮะวันหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณล้านกว่าเนาะ โอเคแต่ละคนอัพไม่เหมือนกันนะฮะ guild house บางคนเลเวลน้อยอยู่ก็จะได้รับน้อยหน่อยแต่กดรับทุกวันแน่นอนฮะยังไงก็ได้ ผมแนะนำว่าให้กดรับทุกวันนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้สะสมนะวันนี้เราไม่ได้กดรับใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้เรามากดรับมันก็จะได้แค่จำนวนมันเท่าเดิมอยู่ดียังไงก็มากดรับเอาทุกวันนะฮะ guild house
これはまずいね。
เนาะ อย่าง อีกอันนึงคือใน guild house เนี่ยเราจะได้เป็นอันนี้ด้วยอ่ะ เป็นpotion นะฮะไว้ potion ผลิตอัพไว้อัพเลเวลตัวละคร แล้วก็นี่
この前遊んだ猫。
อ่ะ เป็นโต๊ะขนมฮะเอาไว้อะไรนะ ไว้ใช้เป็นขวด stamina ฮะ stamina ค่อนข้างที่จะหมดเร็ว นี่ก็ตามเลเวลเหมือนกันฮะ เนาะแล้วนอกนั้นมีจิปาถะก็หมายถึงว่าลงจากดันบอสได้มาถึงจะได้ของพวกนี้นะฮะก็มีนี่อ่ะมีพวกโต๊ะนี่ฮะเนื้อปีศาจแห่งทะเลหมอกได้จาก dungeon ขั้นแรกนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนอันนี้ติ่มซำแห่งภูเขาอ่ะน่าจะเป็น บอส บอส very hard อ่ะแล้วก็นี่น่าจะเป็นผลไม้แห่งป่าทึบ บอสดกฮูก บอสดกฮูก dungeon ดันที่2อ่ะถ้าเกิดว่าผ่านหมดทั้ง3ดันนี้ก็จะได้นี้มาเนาะ ก็สิ่งนี้ก็จะช่วยเพิ่มเป็น ไอ potion ของไอ้นี่ stamina ได้ โอเคแล้วไปดูอย่างที่2ดีกว่าฮะอย่างที่2ฮะทุกท่านเวลาทุกท่าน login แล้วมันยังจะไม่เข้านะมานานะฮะให้ทุกท่านมากดรับที่ของขวัญด้วยฮะเห็นไหมนี่ฮะมานาวันนี้ผม login ไปผมได้ 30,000นะฮะ item จากโบนัส login มาที่5ครับผมโอเคกดรับไป หรือกดรับทั้งหมดเลยก็ได้ฮะนี่ ผมได้รางวัลจากการจัดอันดับด้วยนะฮะนี่คืออย่างที่2นะรางวัลจากการจัดอันดับของ arena นะฮะ ยิ่งอันดับสูงตอนนี้ผมอยู่อันดับที่614นะฮะผมได้อยู่ที่ 14,000 ต่อวันนะ 14,000 ต่อวันแล้วก็นี่ด้วย ได้จากBattle Arena อันดับที่600นะฮะผมได้อยู่ที่25เพชรต่อวัน นะผมแล้วก็นี่ จากการจัดอันดับใน Princess Arena ฮะอันดับผมอยู่ที่ 2,483 อันดับ 2,000 นี่แหละ 2,000 กว่าๆก็จะได้อยู่ที่ 9,000 เนาะก็มีประมาณนี้ โอเค ก็มีนะฮะลง Arena ถ้าเกิดว่าอันดับสูงๆหรือ Princess Arena อันดับสูงๆก็จะได้เหมือนกันนะครับผม ก็ได้มาแล้วนี่ก็เยอะเหมือนกันนะโอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือภารกิจ ภารกิจรายวันของเรานะฮะ ถ้ารวมๆแล้วภารกิจรายวันเราจะได้อยู่ที่ อันนี้เขาบอกว่าต่อสู้ใน Battle Arena ฮะ1แล้วนะฮะ ได้ 80,000 นะฮะ อย่างแรกกดรับมา ส่วนอันนี้ ได้มาจากนี่ต่อสู้ใน Princess Arena ฮะ จะลง Princess Arena ได้ต้องผ่านด่านผจญภัยระดับ Normal 8-15 นะครับผม ถึงจะเล่น Princess Arena ได้ นะฮะ ได้อยู่ที่อีก 140,000 140,000 เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้คิด <laughs> ลองคิดดูนะฮะ ผมก็คิดตามไม่ทันเหมือนกัน โอเค ได้จากการกดไลค์สมาชิก clan นะฮะ อีก 1,500 การกดไลค์สมาชิก clan อยู่นี้ ท่านผู้ชมต้องมี clan แบท clan ด้วยนะครับผม ถึงจะได้นี้ โอเค นี่ สมาชิกนี่มันจะให้มี login กดไลค์ทุกวันนะ กดไลค์สมาชิก clan ก็ได้เพิ่มมาอีกนะครับผม
あのね、
โอเค เหลืออะไรอีก วันนี้จะมาบอกให้หมดเลยว่ารับมาจากตรงไหนบ้าง
報酬がもらえますよ。
โอเคกดไลค์สมาชิก clan ไปแล้ว โอเค แล้วมีอะไรอีก โอเค รายวันบอกว่าเคลียร์ quest หลักหรือ quest กิจกรรม 10 ครั้งต่อกันเถอะ 10 ครั้งนะครับผม 10 ครั้งนี้ผมจะแนะนำเป็นแบบว่า ให้มาที่หน้าต่างตัวละครนะฮะ จะคุ้มสุด ให้มาที่หน้าต่างตัวละครนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ แล้วก็ มาเลือกตัวละครที่เราปั้นและคิดว่าเราจะใช้ยาวนะฮะ เราปั้นแล้วเราคิดว่าจะใช้ยาว เพราะว่าเรามาคลิกที่ตัวละครปุ๊บ เรามาดู item ว่า item ไหนมันขาดนะ item นี้ผมขาดของอิริยาผมขาดชิ้นหนึ่งผมก็จะกดเพิ่มพลังไป ปุ๊บ มันก็จะบอกว่า ขาด item นี้อยู่อีก 10 ชิ้น ผมก็จะกดนี้ แล้ว ผมก็จะเล่นไปให้มันครบ 20 ครั้ง ผมจะเล่นไปให้ครบ 20 ครั้งนะ กดใบผ่านไปปุ๊บ ผมขอกดข้ามไปนะ ปุ๊บ โอเค เห็นไหม มาที่ตัวละครแล้วเราสังเกตตรงนี้ เนี่ยฮะ มันจะคุ้มสุดก็ตรงนี้ เพราะว่าเรามาเก็บเศษด้วยแล้วเราจะได้เป็นเม็ดมานาด้วยฮะ นี่ผมได้มาผจญภัย 20 ครั้ง ผมได้มา 52,000 นะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับด่านผจญภัยมันจะแล้วแต่นะ ถ้าเป็นช่วงกิจกรรมมันก็จะได้เยอะหน่อย แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงกิจกรรมมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ โอเค ผมขาดชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมขอ โอเค เอาไว้ก่อน ลงมา ปึ๊บ ผมว่าน่าจะสัก5นะ น่าจะได้ ขาดอีกชิ้นหนึ่ง อึ๊บ โอเค ได้ละ โอเคนี่ฮะ อีกอย่างหนึ่งเราได้จากด่านผจญภัยนะ โอเค ให้มากดที่ตัวละครนะฮะ ตัวละครที่เราต้องการที่จะปั้นนะฮะ ไม่ใช่ว่า คือกด quest คือแบบว่ามือใหม่บางคนนะ เขาจะไปที่ quest หลักปุ๊บ เขาจะไปที่ quest หลักปุ๊บ เขาก็จะไปกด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  แล้วก็กดผ่านดันไปอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายมันก็ได้แค่เพชรมานาฮะ แต่ถ้าอยากให้มันคุ้มจริงก็คือว่ามาที่ตัวละครแล้วก็หา item ตัวละครไปด้วยเลยนะฮะ มันจะดีกว่าเนาะ โอเค ใส่ของแป๊บนึงนะ ใส่ของเพิ่มพลังเห็นไหมแค่เนี้ย ต้องใช้มานานะฮะเนี่ยมันจำเป็นมากๆเลยโอเคเพิ่มพลังไป อึ๊บ ถ้าเกิดว่า ยังมี เพชรเหลืองน้อยนะฮะให้มาเอาเพชรเขียวอัพนะฮะเพราะว่าอัพเพชรเขียว20เม็ดเนี่ยจะได้5ดาวพอดีเนาะมันจะได้ไม่ต้องเปลืองขนาดนี้หมดมานาไปเท่าไหร่ 240,000โอ้โหหมดเยอะนะ โอเคกดเพิ่มไหมฮะอย่าไปใช้เพชรนะเปลือง <laughs> ผมย้ำนะฮะใช้เพชรเปลืองมาก โอเคมาอีก แบบนึง มาอีกอย่างที่3ใช่ไหม ที่เราจะได้เดี๋ยวกดรับก่อนเดี๋ยวกดรับนี่ก่อน เห็นไหม quest กิจกรรม10ครั้งผ่านแล้วรับมานาด้วยโอเครับมาอีก1ครั้ง แล้วก็อันนี้ quest ระดับ hard ใช่ไหม20 ครั้งเมื่อกี้จะลงไปโอเค แล้วก็มีอะไรอีกไหม เหลืออะไรอีกไหม อันนี้ Battle ใน dungeon เดี๋ยวเรามาดู Battle ใน dungeon กันบ้างฮะเราก็จะได้ มานาเหมือนกันไปเดี๋ยวเรากดท้าทายเลยฮะ อันนี้คือผมจะแนะนำว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงกิจกรรมนะมันก็จะได้เยอะหน่อยเนาะเนี่ยฮะเหลืออีก1วันก็จะหมดแล้วมันจะเพิ่มเม็ดเขียวขึ้นไปอีกเนาะโอเคผมจะขอเล่นในด่าน Very Hard นะฮะเพราะว่าด่าน Very Hard มันจะได้เยอะกว่ามันจะได้ตามระดับเลยน้อยปานกลางแล้วก็มากก็ตามนี้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านนะฮะหรือว่ายังไม่ผ่านดันไหนนี้ คอมเมนต์บอกผมได้นะเดี๋ยวผมอีก2ดันที่ผมจะทำคลิปให้ นะฮะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ผ่านนะแต่ถ้าเกิดว่าผ่านแล้วก็ไปดู Very Hard เลยนะฮะโอเค กดไป ปึ๊บ ดัน Very Hard มันก็จะได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมจะจัดทีมเดี๋ยวเล่นไปให้ดูเลยฮะ เห็นไหม รางวัลที่เราได้ฮะเป็นเม็ดมานา ตามระดับเนาะ ปึ๊บเดี๋ยวขอจัดทีมก่อน เอาเป็น นี่ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็ ตัวแทงก็เป็นใครดี ตัวแทงเป็นใครอ่ะโอเคไป เดี๋ยวไปดูกันว่าจบดันหนึ่งจะได้เท่าไหร่ ก็มีประมาณนี้แหละฮะหลักๆเนาะดูจาก quest หลักด้วยนะฮะ ทำ quest หลักนะฮะก็จะได้ Battle Arena Princess Arena พอ login ก็จะได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ที่หลักๆที่ได้เยอะเลยก็คือลงจาก dungeon เนี่ยฮะมันได้เยอะที่สุดแหละผมว่านะและจะมีอีกวิธีหนึ่งวิธีนี้ค่อนข้างที่จะ เปลืองเพชรอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนี้นะครับผม โอเค ผ่านดันแรกระดับหนึ่งได้บอกว่าได้ 41,000 นะฮะ โอเคได้ 41,000 ไปชั้นที่2ได้เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าฮะ ชั้นที่2คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะฮะ ผจญภัยไปก่อนเนาะ ปั๊ม แรงเหมือนกันนะเนี่ยขนาดของเต็มมันอะ มันต้องขึ้น5ดาวให้ได้เนี่ยอิริยาเนี่ย โอเคไปต่อจ้า ดันที่2ได้อะไร 83,000 แล้วนะเพิ่มมาอีกเท่าตัวนะฮะเมื่อกี้ 40,000 นะ โอเคไปต่อฮะ ท่านผู้ชมติดขัดจากดันไหนหรือเปล่าฮะยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะเผื่อผมจะทำคลิปแนะนำไป ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเค อึ๊บ จบแล้ว อิริยายังเมาเลือดตัวเองอยู่เลยเนี่ย โอเค ถัดไปจ้า โอเคปุ๊บ ไป ดูตามมานามันก็น่าจะเยอะอยู่นะ จบดันหนึ่งก็จะได้ประมาณสัก M หรือ 2M ก็ได้นะในระดับ Very Hard นะฮะประมาณนี้ แรง แรงชัด บัง จบจ้า ต่อไปครับ เร็ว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 
わらわの眷属にしてやろうか。
มาต่อไป ชั้นที่4แล้วได้อะไร ก็ได้เยอะอยู่นะ ชั้นที่5ไป อีกวันหนึ่งก็จะหมดแล้วนะขยันเก็บไว้หน่อย เก็บไว้เยอะฮะเวลาจะใช้ทำตัวละครหรือว่าอัพดาวนี่มัน จะได้ไม่ติดขัดอะไร ฟันลง โอ้โดนตัวเดียวเสียดายจัง ชาเลน โอเค แจ่มไปเลย ดันที่5ได้เยอะขึ้นไหม
いろいろはかどりますね。
โอเค เพิ่มมาเท่าไหร่เอ่ยโอ้มาเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ ยิ่งยากยิ่งเยอะประมาณนี้เนาะ ชั้นที่6จะผ่านไหม ตัวแท้งผมก็น่าที่จะโดนเจ็บเหมือนกันแล้วเนี่ย ฟันไม่เข้า
加勢します。メルヘンガーデン。
โอเค ยังจะฟาดอีกแล้วน่ะตีธรรมดาก็ได้ ไปถัดไปจ้า ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะที่เข้ามาคอมเมนต์มาแชร์ความรู้กันยังไงก็ ขอบคุณจริงๆฮะทำให้ผมมีกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อไปจริงๆอย่างน้อยก็ยังมีคนดูได้ดูคลิปของเราบ้างไม่น้อยไม่มากก็ยังมีประโยชน์บ้างผมก็ดีใจเหมือนกันนะ ไปต่อไปต่อ อึ๊บ เอ้าโปรโวกแล้วเนี่ย ชาเลน ปัง ตายไหมเนี่ย จุนถึกกันเนี่ย อิชิกิคิ ฟาดเลยฮะ ออก skill บ่อยมาก นางออก skill บ่อยมากไม่รู้เป็นไร <laughs> ดีฮะออก skill บ่อยๆอย่างนี้ก็ดี
加減が下手です。
จบเร็ว นะฮะ โอเคชั้นที่7แล้วมาดูของโอ้เยอะนะเม็ดมานา โอเคถัดไป ฮึบ มา สำหรับใครที่ทราบแล้วหรือว่ายังไม่ทราบนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ทราบก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าเข้ามาดูนะครับผม ตายไหม ฟาดอีกหนึ่งที อุ้ยเขามีการเวทไม่มีการเวทตายแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่สิมีการกายภาพ
勝利への一撃。
โอ้โหฟาดแล้วฟาดอีก เจ็บไหมน่า โอเคถัดไปจ้า
楽勝すぎてあくびが出るな。
ปึ๊บ อ่ะโอเค มาถึงชั้นที่9ชั้นที่9ชั้นที่9นี่ผมขอเปลี่ยนทีมนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวผมจะต้องใช้ตีบอสด้วยนะฮะ มันจะได้มี ขีด TP ไว้ใช้ skill กับบอสบ้าง โอเคมาโคโตะออกเอา นี่เข้า ทามากิแล้วก็ใครดี แค่นี้แหละอ่ะโอเค ชั้นที่9นี่ขอเปลี่ยนตัว
宴の始まり。
น้องเมาเลือดไปเนี่ย ฟาดไปหนึ่งที บัง จุนถึกจัง
愚か者め。
โอ้โห อ่ะยกเลิกกด auto ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บ skill ไว้ตีบอสโอเคจบชั้นที่9แล้วฮะ ก็ได้เยอะอยู่นะ
わらわの前に敵はない。
รวมๆแล้วก็ ได้เป็น M อยู่นะ โอเคมาดูที่นี่ฮะหน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสน 240,000นะฮะชั้นที่9ระดับ very hard อ่ะเดี๋ยวผมตีบอสเลยดีกว่านี่ฮะตีบอสมันก็จะได้เหมือนกันนะนี่ตีบอสแล้วก็ โอ้ item นี้ผมผ่านไปแล้วโอเคผมแนะนำไปแล้ว มา เอาทีมนี้ออก เอาเป็นตี้หลักเรา โอเค โอเคครบไป ถ้าไม่มีตี้หลักมันก็ลงยากผมอยากให้มันจบเร็วๆไง มาฮะ อ่ะทำเมื่อกี้เอา skill ป้าย ปึ๊บ โอเคจุน buff มา จะได้ยืนไว้ แล้วก็ มาโฮ5ดาว โอเคมาโฮ5ดาวทามากิ5ดาว skill ยังเหมือนเดิมนะฮะสำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าพี่ skill มันเปลี่ยนไหมมันไม่เปลี่ยนนะฮะ แต่ว่ามันจะอยู่ที่ค่าพลังแต่ละอย่างมันจะเพิ่มขึ้นนะประมาณนี้เนาะ โอเคปึ๊บ โอเค buff ไป ถ้าใครยังไม่ผ่านบอส very hard ดูคลิปนี้ไปด้วยก็ได้นะฮะประกอบไปด้วย
私に任せて。
อ่ะฮิวมา
みんなを癒して。
ใบมาอีกแล้ว ใบปุ๊บก็กันเวท กันเวทปุ๊บก็ทำ damage ทำ damage เสร็จก็ buff TP ใหม่ ปิ้ง แล้วก็จุนก็ ฮิวโล่มา โอเค จะจบ phase แล้ว ทันไหมเนี่ย รอบนี้น่าจะผ่านะ รอบนี้น่าจะผ่า เมื่อกี้รอบเมื่อกี้เป็นใบหลอก โอเค เตรียมตัวฮะ มาแน่ๆ นั่นไง ว่าแล้ว อ่ะ เวลาจะหมดแล้ว ไม่ต้อง skill แล้วฮะ รอต่อ phase หน้า โอเค time up ตัวไม่ตายไม่เป็น ตัวไม่ตายลงใหม่ได้นะฮะ ไม่เป็นไร ลงใหม่ได้ ตัวละครไม่ตายก็พอ อึ๊บ โอเค รอบที่2 มา จะได้จบเร็วๆ จบ3 phase พอ ตีนี้ โอเค buff TP ใหม่ก่อน อ่ะ ให้ตัวอื่นได้ออก skill เร็วก่อนหน่อย ทำเมื่อกี้ ข่วนไป 17,000 เหรอ ต้องทำให้น้องแรงกว่านี้ไหมเนี่ย ใบมาแล้ว ใบจิกไหมฮะ มีใบจริงใบหลอกวะนะบอสตัวนี้กวน
聖なる盾よ。
โอเค กันเวทไว้ก่อนแล้วกัน ใบจริงด้วย อ่ะ หิวเลือดมา
みんなを癒して。
โอเค อ่ะ ข่วนไปลูก จูน buff มา มาหุ TP หมดก็ buff ขึ้นมาใหม่ฮะ อันนี้ใบจริงไหมเนี่ย ใบจริงแหละ
私に任せて。
น่าจะเดา <laughs> บางทีบอสมันมีใบหลอกเลยนะฮะ บางที ใบแล้วไม่ ulti เนี่ย มันจะหลอกเราไงประมาณนี้ โอเค เฮ้ย ไม่ช็อตตายนะ อ่ะ นี่เมื่อกี้ใบหลอก อันนี้ใบจริงละ อันนี้ต้องเตรียมเพิ่มเลือดไว้เลยฮะ มาแน่ นี่ไง เฮ้ย จบแล้วล่ะ 2 phase รอบนี้ได้2 phase เหรอ อ่ะ โอเค จบฮะ <laughs> ก็2 phase จบฮะ มันมี TP เหลือจากชั้นที่9ไง มันเลยจบเร็ว เนาะ
着どすえ。
อึ๊บ มาจบแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย อยู่ที่ 240,000 ฮะ ประมาณนี้จบบอส very hard เนาะ แล้วเหลืออะไรอีกที่ผมยังไม่ได้บอกเนาะ ก็มีอันนี้แล้วกันนะผม นี่ นี่เป็นดันบอสนะฮะ ก็ไอ้พวกบอสนี่แหละ บอสตามกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ นี่เดี๋ยวผมไปตีบอสกิจกรรมนี้ไหม พวกนี้ก็จะได้เหมือนกันฮะ นี่ แต่ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลองลงมาดู อ่ะ โอเค เอาเป็น ที่ไหนดี ที่ไหนดี เอาน้องลงไปคงจะตาย อ่ะ มา
準備はよろしゅ
จากบอสก็จะได้เหมือนกันนะฮะนี่คือบอกหมดแล้วนะเหลืออะไรอีกไหม ผมว่ายังเหลือแหละแต่ผมยังนึกไม่ออกเดี๋ยวผมขอนึกก่อน เดี๋ยวดูบอลดันบอสไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค บอสนี่ตีแรงเหมือนเดิมเลยฮะ ตีแรงจริงๆตายหมดบางที
ここが勝負どころにゃ。
เจ็บไหม18,000อีก30,000ไปไง ยังไม่เจ็บอีกเหรอ
全開プリンセスストライク。
นี่ขนาด5ดาวเนี่ย
いきますよ。
ขนาด5ดาวโดดสับมันยังไม่เจ็บเลยเนี่ย น่าจะมีอีกรอบผมว่า มาแล้ว skill มาแล้วจึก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 หาย อ่ะรอบแรก ได้ไหม จบไหม
勝利のご飯に酔いしれましょう。
โหดเหลือเกินบอส อ่ะได้ไหมนี่ฮะได้มา 5,100 นะ 5,100 ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่อ่ะพอจบดันปุ๊บได้มีอีก10,000ก็เป็น 16,100นะประมาณนี้เนาะฮะเนาะ แล้วก็ โอเคพอเราตีบอสจบเราก็มารับรางวัล ตอนนี้ผมมีเหรียญตราอยู่ที่ 80อ่ะ 60ใช่ไหมเหรียญพิชิตอ่ะแล้วเปิดเหรียญพิชิตเราก็จะได้อีกไหม
ギルド管理協会です。討伐証をお持ちでしたら。
อ่ะเห็นไหมพอเปิดเหรียญพิชิตก็ได้เพิ่มมาอีกฮะนี่ ก็ได้เยอะอยู่นะ ขยันลงฮะสำหรับสายฟรีเนาะ จะได้ไม่ต้องนี่ได้มาอีกแล้วเห็นไหม สำหรับสายฟรีต้องขยันลงหน่อยนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้มีทุนเติมแบบเหมือนคนอื่นเขานี่ได้มาอีกแล้ว โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้มาอีกแล้วเห็นไหมได้ทีละ 80,000 80,000ใช่ไหม 80,000 หรือ 8,000 เนี่ย รอบนี้ไม่ได้เฟลไปเฮ้ยแต่รอบนี้ได้นี่คุ้มอยู่นะ อึ๊บ เดี๋ยวดูซิ รอบสุดท้ายเอ้ยคุ้มอยู่เนี่ย3อันเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก โอเคหมดแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะบอกให้หมดอะไรวะเนี่ยเอาค้าง
お疲れ様です。なんだか。
<laughs> ที่ quest ฮะนี่ quest ค้นหานะตรงนี้แล้วก็นี่
育成に必要なアイテムを
ทุกคนทำอยู่แล้วทุกวันเนาะอันนี้
獲得できるクエストです。
quest มานานี้จะได้เยอะได้น้อยก็ตามเลเวลนะฮะ
私、主様のために
ตอนนี้ผมเลเวล6แล้วอ่ะผมจะกดไปใบผ่าน2ใบปุ๊บ
強くなりますよ。
อ่ะ ผมก็จะตกอยู่ที่ 400,000 ใช่ไหม 420,000 40,000 ไม่ใช่ 42,000 เอ้ย 424,200 โอ้พูดผิดพูดถูกก็นี่ประมาณนี้เหลืออะไรไหมอ่ะมาฮะ
すや
หลังจาก
すや。
บอกไปหมดแล้วใช่ไหมยังไม่หมดอ่ะยังไม่หมดไปอีกฮะ
君がいると、
แล้วกดรับ quest ก่อนนะ
特定の条件を達成すると
รับ item ก่อน ปุ๊บ
報酬がもらえますよ。
อ่ะ quest รายวันเราเสร็จไปแล้ว
頑張りましょう。
เดี๋ยวดูทั่วไปซิทั่วไปมีแต่เพชรฉายาแล้วก็ไม่ได้อะไรจากมานา แล้วก็มากดรับของก่อน
すやすや。
อ่ะโอเค รับของทั้งหมดอึ๊บ
君がいると
แล้วก็ตรงนี้ฮะมาที่
気持ちいい。
อันนี้คือเป็นวิธีอีกแบบหนึ่งนะฮะ
いい夢見られそ
ก็คือว่าวิธีนี้มันจะเปลืองเพชรหน่อย นะฮะเปลืองเพชรหมายถึงว่าอาจจะเปลืองอยู่ประมาณสัก500ประมาณนี้500เพชรเนาะ ก็กดไปที่เมนูฮะแล้วก็ร้านค้า แล้วก็ซื้อมานานี่ฮะ
ジュエルはよく考えて使うことね。
มันมีร้านซื้อมานาขายมานาอยู่นะ
無駄遣い厳禁。
แต่นี่ ค่อนข้างที่จะเปลืองตังค์เราไม่ค่อยจะสนับสนุนเท่าไหร่นะฮะ ซื้อมานาเราซื้อทุกวันอยู่แล้วนะฮะนี่ฮะใช้ฟรีคูณ180ชุดซื้อ9ชุดนี้ เสียเพชรอยู่นะ180มันค่อนข้างที่จะเปลืองผมไม่แนะนำฮะแต่ว่าสำหรับใครที่ อ่ะเพื่อท่านผู้ชมผมจะกดให้ดู <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรละอ่ะโอเคหมดไปอีก180ปึ๊บ อ่ะ9ชุด1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ฮะพอถึงอันที่9ปุ๊บชุด180นะมันก็จะได้นี่มา quest ค้นหาอีก1ครั้งนะครับผมเราสามารถไปกด quest ค้นหาได้แต่ผมขอแนะนำนะฮะว่าวิธีนี้ขอให้เป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ขาดแคลนจริงๆแล้วค่อยมากดเอาแล้วกันเนาะ โอเคแล้วถ้าผมจะใช้อีกคูณ4 400นะฮะอีก10ชุดอ่ะ10ชุดนะอันนี้ผมทำเพื่อท่านผู้ชมเลยนะฮะ <laughs> เสียดายเพชรจังเลยโอเคกดไปผมจะเหลือ900เพชร อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะฮะมันได้ทีละ 48,000 นะ 48,000 ได้มาเมื่อกี้เท่าไหร่ ก็ลองนับมาดูนะฮะแต่ที่สำคัญคือมันจะได้นี่ฮะ นี่จำนวนการค้นหาเพิ่มขึ้นนะฮะ นี่ตรงนี้ นี่ quest ดันค้นหามันจะเพิ่มขึ้น
このクエストを攻略すれば
เราจะได้ quest ดันค้นหามาที่จำเป็นคือท่านผู้ชมควรมากดนี้
アイテムがもらえますよ。たくさん集めてどんどん強くなっちゃいましょう。
ซื้อมานาดีกว่าฮะเพราะว่าไอ้พวกขวด stamina เนี่ยเราสามารถซื้อในร้านค้าหรือว่านี่ตลาดนี้ได้นี่ฮะ
主様、
เราสามารถมากดรีนะอ่ะเนี่ยซื้อได้
旅の準備を整えて、より充実した冒険をいたしましょう。
เห็นไหม กดซื้อได้ฮะ แต่ว่าไอ้มานานี้มันไม่มีให้ซื้อแบบนี้ไง มันต้องใช้เพชรซื้อแล้วมันแพงไงมันไม่ค่อยคุ้มฮะ แล้วก็เราได้มาปุ๊บเราก็มากดตรงนี้อ่ะค้นหาให้มาค้นหานี้ฮะ
クエストを攻略すると
ปุ๊บ
アイテムが手に入るんだって。
อ่ะเห็นไหม ผมจะได้ quest ท้าทายเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ปึ๊บ
もらえるものはもらっておきましょう。
ปึ๊บ11ครั้งอ่ะ11ครั้งผมใช้เลยฮะยังไงก็คุ้ม อ่ะ11ครั้งรวมปุ๊บผมก็จะได้อยู่ที่ 25M เอ้ย23ใช่ไหม23ล้านอ่ะ อีก11ครั้ง11ครั้ง <laughs> อ่ะรวมตอนนี้ผมมีเท่าไหร่วะ
ねえねえ、君も一緒に寝てみない？
20แหละเห็นไหม อันนี้คือขอให้เป็นวิธีสุดท้ายนะฮะที่จะใช้กันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองเพชรด้วย
太陽さんを
นะฮะหวังว่าสายฟรีทุกท่านคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายเหมียวบ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปสักทีนึง
君がいると気持ちいい。
มี900เมื่อกี้ว่าจะมาเปิดตอนจบสักหน่อย 1,500 อ่ะกดเล่นๆไปฮะเพื่อหาอิริยา อัพดาว อึ๊บ <laughs> กดเล่นๆ <laughs> นี่แค่กดเล่นๆเอ้า
はじめまして。
ได้จิต้าเฉยเลย
あなたと一緒に空を冒険したいな。
<laughs> ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมดูถึงคลิปนี้นะฮะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกดเล่นๆนะฮะ150โอ้โหบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายเหมียวบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะบ๊ายบาย